ถัดมานะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้สูตรทางคณิตศาสตร์ในภาษา Python นะครับหรือว่า math function อันดับแรกเราจะ import สูตรต่างๆ ทางคณิตศาสตร์เนี่ยในภาษา Python ไปก่อนนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน import math นะครับ import math เนี่ยก็คือ การนำสูตรต่างๆเข้ามาใช้นะครับ เสร็จแล้วผมจะกำหนดค่าตัวแปร 1 ตัวเพื่อมาเป็นตัวอย่าง อย่างเช่นกำหนดค่า pi เท่ากับ 3.14 ค่า pi เท่ากับ 3.14 เสร็จแล้ว สูตรแรกที่อยากหาก็คือ round นะครับ round 3.14 นะครับ ก็คือเราอยากรู้ว่า เป็นการปัดนะครับ เป็นการปัดเศษนั่นเองนะครับ ค่า round เนี่ย นะครับ เป็นการปัดเศษ ลองปัดเศษค่าพายดูนะครับ ก็คือมันจะปัดลงนะครับ เพราะว่าเศษทศนิยมเนี่ย มันน้อยกว่าจุด5สมมติว่าเศษทศนิยมมากกว่าจุด5นะครับ 3.64 ดูนะครับ มันก็จะปัดขึ้นนะครับนะ สูตรนี้สูตรราวมันก็จะปัดนะครับ ปัดจำนวน ทศนิยม ถัดมา ลองใช้ สูตร math dot ceil นะครับในวงเล็บ pi math dot ceil เนี่ยเป็นการปัดขึ้น ไม่ว่าด้านหลังเนี่ยจะมากหรือน้อยก็ตามนะครับ ปัดขึ้นหมดเลยนะครับ มันก็จะได้ 4 ceil เนี่ยย่อมาจาก ceiling หรือว่าเพดานก็คือปัดขึ้น ถัดมา print math dot floor บ้าง math dot floor ในวงเล็บ pi นะครับ print ออกมา มันก็จะปัดลงเป็น 3 เพราะว่า floor เนี่ยแปลว่าพื้นนะครับคือว่าการปัดลงไม่ว่าด้านหลังเนี่ย จะมากหรือน้อย ถัดมาลองดูว่า ใช้ฟังก์ชัน math.square root นะครับ math.sq square root pi ก็คือการ ใช้คำสั่ง ใส่ square root เข้าไปใน pi นะครับ square root 3.14 ก็ได้ประมาณ 1.772 นี่ใส่ square root ไปนะครับ เสร็จแล้วถัดมาถ้าเราต้องการ absolute นะครับ absolute ในกรณีที่ สมมติผมกำหนดค่า t เท่ากับลบ 20 นะครับ ผม absolute ตัวนี้ absolute t นะครับ absolute t การหาค่า absolute ก็คือการทำให้มันเป็นจำนวนเต็มบวก นะครับ ก็คือจากเต็มลบเนี่ยให้มันเป็นเต็มบวกนะครับ absolute ถัดมาถ้าเป็นยกกำลังบ้างนะครับ ยกกำลังเนี่ยใช้สูตร power ใช้สูตร power นะครับ หรือว่าย่อมาจาก power ใช้สูตร power แล้วก็ ให้ยกกำลัง pi ตัวนี้ ให้ยกกำลัง t ดีกว่าครับให้ยกกำลัง t คอมมา แล้วก็เราต้องการยกกำลังเท่าไหร่เราก็ใส่ไปสมมติยกกำลัง2นะครับก็คือตัวหน้าเนี่ยเป็นตัวที่จะยกกำลังตัวหลังเนี่ยเป็นตัวเลขที่ต้องการยกกำลังนะครับ t ยกกำลัง2ก็400นะครับสมมติ t ยกกำลัง3ก็จะได้เป็น ลบนะครับลบ 8,000 นะครับเพราะ t เนี่ยเป็นลบ20อยู่นะครับพอยกกำลัง3ปุ๊บก็ติดลบ ถัดมาสมมติว่าเราต้องการหาค่า max min นะในอนุกรมหรือว่าในเซต นะอย่างเช่น กำหนด x เท่ากับ 5 กำหนด y เท่ากับ 10 กำหนด z เท่ากับ 15 ปุ๊บ ผมต้องการหาค่า max ใน 3 ตัวเนี่ยว่าตัวไหนเนี่ยเป็นจำนวนที่เยอะที่สุด print ใช้สูตร max max แล้วก็ เอาตัวแปรนะครับตัวแปรทุกตัวเนี่ย มาอ่านดูนะครับ ก็คือหาค่า max ที่สุดใน x y z 3 ตัวเนี้ยตัวไหนค่าเยอะที่สุดลองพิมพ์ออกมานะครับ มันก็จะได้เป็น 15 นะครับตัวแรกนะครับตัวแรกนี้เป็น 15 นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ค่า min หรือว่าค่าต่ำสุด ใน x y z บรรทัดบนเนี่ยเป็นค่า max บรรทัดล่างเป็นค่า min ออกมา มันก็จะได้ 15 นะครับแล้วก็บรรทัดล่างเนี่ยก็เป็น min ค่าน้อยก็คือ 5 นี่ก็เป็นการใช้ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับใน Python